ก็จะมาขอก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเกมเนาะเล่นเกมใน ไลน์นี่แหละค่ะ แบบไม่ต้องเสียตังค์นะ ก็กดไปที่หน้าหลักแล้วก็กดมาที่ ชื่อของเราอย่ากด ไปที่ชื่อเราเลยแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็กดไปตรง ที่มันเป็นรูปหน้าคนอะกดไปเลย แล้วรอโหลด อันนี้เราก็มาแต่งตัวไว้แล้วเนาะ นี่น่ารักปะล่ะ น้องก็จะเหมือนตัวละครในซิเปโต้เลย แต่เสื้อผ้านี่ไม่ต้องซื้อนะ มาเปลี่ยนลุคให้น้องกันดีกว่า น้องเป็นสีชมพูมาแล้ว น้องก็ ต้อง เป็นสีฟ้าบ้าง อันนี้น่ารักปะ ก็น่ารักนะ อันนี้ เฮ้ยอันนี้ได้เลย แต่อันนี้ดีกว่าเนาะมันสีฟ้า เอ้ย ไม่รู้จะเอาอันไหนมันน่ารักไปหมดเลยทุกคน อันนี้เราเข้ามาเล่นก่อนแต่เราไม่ได้ซื้อนะ ถือว่าเราจะเอาเป็นเมดดี วันนี้เอาเป็นเมดก็แล้วกันเนาะ โอเค ถุงเท้าคอเป็นถุงเท้ายาว เป็นชุดเมดอะนะ มันมีหมดเลยนะ ชุดเมดก็มี ก็น้องใส่ได้หมดอะ เดี๋ยวชุดเมดหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่ก็จะมีเป็นชุดหลายรูปแบบเลย นี่ เจอชุดเมดแล้ว นั่นน่ะ ก็จะไปที่ตรงนี้ เปลี่ยนทรง อ้าว เปลี่ยนทรงมันไม่ได้เนาะ งั้นขอเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้เขาจัดเต็มเป็นลุคสีม่วง รองเท้านี่มันออกม่วงๆชมพูชมพูอ่ะเอาอันนี้ก็ได้ รองเท้าก็เอาสีม่วงเหมือนกัน เครื่องประดับของเรา มงกุฎเป็นเจ้าหญิงตัวน้อย เมคอัพ เมคอัพ เดี๋ยวขอหาสีม่วงแป๊บ เมคอัพ ไม่เอาดีกว่าเนาะมันไม่สวย เอาลิปแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ปรับ เป็นสีนี้ โอเค ก็เกิดเสร็จสิ้นไปเลย แล้วมันก็จะ โหลดมาแบบนี้นะคะ โอเค ถ้าเรากดไปตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนให้เป็นรูปโปรไฟล์ของเรา แต่ถ้าใช้ในการถ่ายรูป มันก็จะไปอยู่ในฟิลเตอร์ของเราเนาะ น่ารักออกทุกคน เราจะทำ challenge ลงบ่อยๆเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ มันไปแล้วเนาะ สำหรับใครที่ไม่เล่นไลน์ก็เสียใจด้วย ก็แค่นั้น อ๋อ แล้วเราก็ต้องเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะฮะ เพราะว่าอะไร อุ้ย นี่ไง ก็ต้องมากดตรงนี้